สวัสดีค่ะทุกคน I am Violet นะคะ พบกับบุ๋มเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บุ๋มจะพาไปเดินเล่นเที่ยวชมบรรยากาศเมืองลิเวอร์พูลนะคะ ยังไม่ได้เข้าสนามฟุตบอลนะ บรรยากาศรอบเมืองเป็นยังไงบ้าง ไปเดินดูด้วยกันเลยจ้า
Where where John Lennon here?
Maybe somewhere, somewhere up there.
Here, around here, yeah.
Around here somewhere, yeah.
Yeah.
โอ้เปิดเย็นจังเลย
Uh, Beatles.
ท่าเรือค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเมืองลิเวอร์พูลนะคะ
Turn left onto Gower Street, then turn left onto Wapping.
โอ้โอ้โอ้สั่น
นี่แหละเมืองลิเวอร์พูล
ตอนนี้ถึงเมืองลิเวอร์พูลแล้ว แต่เราจะไปสนามฟุตบอลลิเวอร์พูลนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าข้างใน
ไม่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเพราะว่าไปไม่ได้ที่เที่ยว
เอาไม่ได้ไปอะ
In two hundred yards, continue straight onto King's Parade.
ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลนะคะ อยู่ที่เดอะบีเทิลค่ะ วงล็อกของ อ่า เมืองลิเวอร์พูลอะค่ะ The Beatles สวยงามอารามตา It's good It's so beautiful city yeah โอ้คนเยอะแยะมากเลยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้แวะไปที่สนามฟุตบอลลิเวอร์พูลนะคะ เพราะว่าเขามีแข่งนะคะ เขามีจัดแข่งก็เลยจะไม่ ไม่ได้เข้าไป เพราะว่าคนมันเยอะมาก วันนี้อากาศเย็นนะคะ แล้วก็มีฝนโปรยหน่อยๆ ฝนหยดๆหน่อยๆ ตอนแรกมีความตั้งใจว่าจะเข้าไปที่แอนฟิลด์นะคะ แต่ว่าเขาแข่งฟุตบอลอย่างที่บอกไปเนาะ เราไม่ได้เข้าไปเพราะว่ารถจะเยอะเนาะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศรอบนอกไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวมาอีกอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปในแอนฟิลด์อยู่ค่ะ
โอ้
มีมีรถด้วย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆนะคะทุกคน ร้านอาหาร นั่งดื่มนั่งพูดคุยกันนะคะ พอเขาเปิดเมืองแล้วอะไรอะไรก็สดชื่นสดใสเนาะไม่เหมือนรอบที่แล้วที่ว่ามาเราเงียบกักตัวเพราะว่าล็อกดาวน์ ท่าเรือค่ะ Welcome to Liverpool ทุกคน The River Bird
Uh, up on top.
The River Bird นะคะทุกคน อ๋อ The River Bird. Yes. Oh, so beautiful. Good. ฮะ
ดูตรงนี้ แม่ลืมร่ม เราร่มกับป๊าป๊า
โอเคค่ะไปไหนเออเดี๋ยวลงไปอ่ะ
เราร่ม เราร่มก่อน
Museum of Liverpool.
Are you hungry? โอ้ อุ้ยสวยอ่ะ หนาวคักเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป โอ้เย็นนะคะทุกคน วันนี้ฝนตกด้วยแหละ อากาศมันชื้นเฉอะแฉะไง หุยนี่ค่ะ ทุกคน The Beatles นะคะ วงดนตรีร็อกของเมืองลิเวอร์พูลค่ะ ถ้าใครที่เขาชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้วเขาก็จะทราบนะคะ ว้าว โอ้นั่นไง นั่นไง Yeah.
แล้วเราก็เดินหาเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้
เอออยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ย นี่ไง นี่ไง
Sorry, sorry.
Sorry thank you นี่ค่ะ คุณ
When people have taken the
อืม
Children for สะพานสีเขียวค่ะ แล้วก็จะทำมีทางมา
ค่ะ คลิปจบแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและการติดตามบุ๋มนะคะ อย่าลืมติดตามต่อไปในคลิปหน้านะคะ ไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราไปด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ I am Violet จ้า บ๊ายบาย